ใช้หนึ่งเม็ดอันดับแรกตำ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับ วันนี้มาเจอกับผักกินใบเนาะ ปัญหาของผักกินใบจะมีในเรื่องของหนอนชอนใบ ใครเคยเจอบ้างนะครับ ปลูกผักเอาไว้รกๆแบบนี้ด้วยนะ ถ้าเพื่อนยังแต่งสวนรกๆแบบนี้นะครับ ไม่รอดแน่กับหนอนชอนใบนะครับ มันจะเข้ามากินใบ แล้วก็มันจะมาม้วนใบบริเวณยอดนะ ทำให้ยอดของเรามันไม่เดินนะครับ เมื่อก่อนใบโหระพา กระถางนี้โดนหนอนชอนใบบุกเยอะมากเลย ใครที่ติดตามผมมาจะเห็นเนาะว่ากระถางนี้จำได้ไหม กระถางอยู่ข้างๆกระบะนี่นะ ทำการฉีดไปนะครับ ก็ฉีดครั้งเดียวก็เห็นผลเลย หนอนชอนใบไม่มีแล้วนะครับ จะมีเหลือแต่ซากเขา ซากใบที่เขาเคยเข้ามา เข้ามากินนะครับ ตอนนี้ตัวหนอนก็ไม่มีแล้วเนาะ มาวันนี้ผมจะพามาทำวิธีการอีกหนึ่งวิธีการง่ายๆเหมือนกันนะครับ เป็นวิธีการง่ายๆป้องกันผักในสวนของเราโดนหนอนชอนใบมาบุกนะครับ มามาดูกันสำหรับอุปกรณ์ในการทำนะครับ จะใช้เป็นสเปรย์ฟอกกี้ แบบนี้ แล้วก็ สากกระเบือยันเรือรบ ครกนี่ครกกำจัดหนอนของผม แล้วก็บีเกอร์ ตัวกรองนะครับ ต่อไปให้เพื่อนไปใช้ตัวนี้นะครับ ใช้หนึ่งเม็ด เป็นยาพารา กำจัดหนอนชอนใบได้ดีมาก วิธีการทำนะครับ ใช้ยาพาราหนึ่งเม็ด ละลายกับน้ำอัตราส่วนอยู่ที่หนึ่งลิตรนะครับ แล้วก็นำไปไปฉีดพ่นนะครับ ง่ายมากๆมา อันดับแรกตำยาพาราให้ละเอียดก่อน นี่ละเอียดแล้ว สำหรับใครที่ปลูกพืชขนาดใหญ่นะครับ ปลูกพืชผักขนาดใหญ่ อยากจะลองใช้อยู่ เราจะลองใช้ดู ไม่อยากใช้เคมีนะครับ ก็ ลองลองใช้ดูก็ได้นะครับ พาราสิบเม็ด อยู่ที่ น้ำอัตราส่วนสิบลิตรนะครับ ตามอัตราส่วนผสมเลย ยี่สิบเม็ดก็ใช้ยี่สิบลิตรนะครับ แต่ถ้าใช้เยอะจะต้องใส่สารจับใบนะ ถ้าไม่มีสารจับใบให้ใช้เป็นน้ำยาล้างจานนะครับ มาผสมละลายเนาะ ง่ายๆ ตามเข้าไปแบบนี้ การคนให้ละเอียดนิดนึงละลายแป๊บเดียว ง่ายนะครับวิธีการนี้ เนี่ยแค่นี้เอง ทำการกรอกใส่กับสเปรย์ฟอกกี้ของเราได้เลย ง่ายสะดวกทำแล้วใช้ได้ทันที ต่อไปหนอนชอนใบมาลงไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะครับ ตามฉีดพ่นเลย ไม่ต้องฉีดเผื่อนะครับรอให้เห็นก่อนก็ได้ค่อยฉีด อืมแบบนี้เติมใส่ไปอีกให้ได้ปริมาณหนึ่งลิตรนะครับ ถ้าน้ำน้อยมันจะอาจจะเกิดผลเสียกับใบของเราใบของเราอาจจะไหม้ได้ นะ มา ตราส่วนส่วนผสมครบนะครับ ไม่ต้องใช้สารจับใบนะ เพราะว่าถ้าถ้าใส่สารจับใบนะครับยาพาราหนึ่งเม็ด จะต้องใช้น้ำในอัตราส่วนสองลิตรนะ แต่ถ้าไม่มีสารจับใบนะครับใช้หนึ่งเม็ดกับหนึ่งลิตร เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเราฉีดล้างไปมันจะได้ออกได้ง่ายๆเนาะไปลุยฉีดพ่นกัน คลิปก่อนที่ทำก็แบบนี้ครับ มันเต็มเลยนะเนี่ย พวกเนี้ยโดนหนอนเจาะเต็มเลย ม้วนใบเต็มเลยนะครับ ผมก็ทำการฉีดนี่เลย ฉีดช่วงเวลาในการฉีดฉีดช่วงเช้านะครับ เราต้องการอาศัยแสงแดดนะ แสงแดดไปเคลือบบริเวณผิวใบเนาะ พอตอนช่วงเย็นตอนกลางคืนหนอนมันจะออกมาทีเนี้ยหนอนพอมันได้กินเข้าไป เอ่อวิธีการนี้คือวิธีการฉีด ฉีดเสร็จปุ๊บหนอนกินใบเข้าไปหนอนก็จะน็อกนะครับ วิธีการกำจัดแมลงจะมีอยู่สามวิธีนะครับ ฉีด ฉีดโดนตัวน็อก ฉีดโดนใบหนอนกินไปแล้วน็อกแล้วก็วิธีต่อไปก็เป็นการ ดักด้วยกับดักนะครับ ใบแมงลักกำลังงามเลย ป้องกันไว้ก่อนก็ได้ หรือจะเป็นการฉีดเพื่อเป็นละอองไปเลยก็ได้นะครับเนี่ย เป็นฝอยอย่างนี้เลย เนี่ย ฉีดเป็นละอองนี่เลย กำจัดได้ดีมากๆนะครับ อ๋อก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการนะครับในการกำจัดหนอนชอนใบนะ เป็นวิธีการง่ายๆเนาะผมพยายามทำคลิปให้สั้นๆนะครับให้เพื่อนเข้าใจง่าย ประมาณนี้ อ่าอย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะครับใครเจอปัญหาอยู่เนาะ แล้วก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้ประโยชน์ก็แชร์ไปนะครับแชร์ไปให้กับเพื่อนเกษตรของเรา บางทีเพื่อนของเราอาจจะเจอปัญหากับหนอนชอนใบบุกสวนอยู่นะครับ ไม่อยากจะใช้สารเคมีเลยทำยังไงดีเนาะ แชร์ไปเพื่อนของเราอาจจะได้เห็นเนาะ แล้วก็นำวิธีการที่ผมแนะนำนี้ไปทำตามนะครับ นะประมาณนี้แหละ อ่า แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับกับวิธีการทำเกษตรในรูปแบบง่ายๆ ผมยังมีวิธีการทำเกษตรเยอะมากนะครับที่จะมารอนำเสนอให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วจะเน้นไปทางการปลูกประเภทกิ่งตอน วันนี้ก็จะมาผมผมจะฉีด ตัวยากำจัดแมลงทุกๆเจ็ดวันนะครับ เจ็ดวันฉีดครั้งหนึ่ง เนาะ ส่วนพวกกิ่งตอนก็ให้มันได้รอบก่อนสักประมาณหนึ่งเดือน ผมก็จะปลูกให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับอันที่ต่อไปก็จะเป็นการ เร่งดอก เป็นส่วนการเร่งดอกบำรุงต้นบำรุงใบนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนละบ๊ายบายขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามครับสวัสดีครับ